มาพี่น้องมา มาหิ้วของเมือซอยข่อยแน่จ้าข่อยหิ้วเมือบ่เบิด หอยแมงภู่ถุงละสี่กิโลพี่น้องเก้าถุง ทั้งหอยแครงอีก ถุงละสามกิโล กุ้งหอยปูปลาพี่น้องเอ้ยเสียเมื่อแนวใดจ้า มาเด้อจ้ามาซอยข่อยแน่เอาขึ้นรถแล้วๆไทข่อยก็สิเมือบ้านเด้อเพื่อนสาวสุนันชาข่อยก็ได้บะจากได้ก๋วยเตี๋ยวไอ้ได้อีหยังก็กระเพาะปลาเยาวราชนะจ๊ะเนาะมาเพื่อสิ่งนี้นางว่าเติมน้ำมันมาเพื่อสิ่งนี้จ้ามาเดินตลาดสดอ่ามหกรรมนะคะ มหกรรมอาหารทะเลสดแต่มีอาหารกินหลายอย่างหลายแนวนะคะ ขี่รถมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวปอตอทอเราก็จะมาจอดรถแวะเติมอ่าบ่แม่นเติมน้ำมัน มาแวะกินข้าวก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก่อนเมียบ้านพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปย่างแล้วเฮาก็เมื่อยพี่น้อง เมื่อยแล้วก็หิวนำจ้า แดดก็ร้อน พี่น้องพากันไปหิ้วของ ไปย่างอ้อมตลาด อ่าใส่พลังงานหลายเนาะค่ะ เพราะว่าของที่เราหิ้วมาทั้งหมดนะคะ พี่น้อง เป็นหอยแมงภู่ทั้งหมดห้าสิบแปดกิโลพุ่นเด้พี่น้องหิ้วมาได้จั่งใดทั้งหอยแครงทั้งปูม้าทั้งปูบ่ม้าทั้งแมงกะพอกกะพรุนนะคะ มาเพื่อสิ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมาเด้อจ้ามากินนำกันก๋วยเตี๋ยวข้างปั๊มปตทราศีพี่น้องแซ่บค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มีมีหลายอย่างจ้า อันนี้ก็คือทีมงานของเรานะคะ พี่น้อง ทีมงานมาดามสุนัชชานะคะ เป็นคนเอารถพามาขอบคุณอย่างสูงเด้อค่ะ ที่พามาซื้อของแล้วก็พามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เพื่อนปุ๊นะคะ เพื่อนปุ๊ข่อยคุณธีรพงศ์นะคะนานๆจะได้มาเจอกันพี่น้อง เออมาเจอกันมากินก๋วยเตี๋ยวมาคุยกันนะคะ เราก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ มาเบิ่งของเราเต็มท้ายรถเลยจ้า ของที่เราไปช้อปปิ้งมาวันนี้ พี่น้อง เกือบร้อยกิโล หิวกันจนว่าพี่น้อง เมื่อยดีนะที่เขาเอารถไปจอดได้ใกล้ๆให้พี่น้องเอ้ย ไม่งั้นเอามาไม่ได้ สงสัยสิได้ขนกันหลายรอบเนาะจ้ะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยได้ของครบหมดทุกอย่างพี่น้อง แล้วก็สิขนของลงแล้วนะคะขนของช่วยกันขนของลงนะจ้าพี่น้อง ของเยอะแยะมากมาย เป็นของที่เราไปช้อปปิ้งมาวันนี้นะคะ ได้แต่ของสดๆทั้งนั้นเลยปุ่นนะหอยแครงหอยแมงภู่อ่าปลาหมึกปูกุ้งปลาทูก็ได้นะคะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่